ก่อนหน้านี้ผมปั้นช้างเอราวัณ
อ่า
หรือทำประติมากรรมเกี่ยวกับช้างครับ แล้วปั้นช้างเอราวัณ
ครับผม ครับผม
ก็มีทั้งเอราวัณตัวเล็กๆ แล้วก็เอราวัณที่ขยายไปอยู่ที่หน้าตึก
อ่า
King Power เคยเห็นไหมฮะ
ครับผม เคยเคยครับผมอ่าตัวนั้น
อ่า แล้วก็พอมาทำงาน paint ผมก็อยากจะคือผมไม่ได้ทำงาน paint มาประมาณสิบห้าปี
ครับผม
เพราะมัวแต่ทำสื่อผสมบ้างทำประติมากรรมบ้างทีนี้สำหรับการแสดงตอนเกษียณเนี่ยผมอยากทำงาน
อ่า
paint ผมก็เลยคิดว่าเออผมจะเริ่มจากช้างเอราวัณก่อนแล้วกัน
ครับ
ก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกนะครับ
ก็คือเป็นงานครูเลยแหละแล้วเป็นงานไทยด้วย
อ่าเป็นชิ้นแรกเป็นที่ใช้รูปทรงจิตรกรรมฝาผนัง
ใช่ครับ
ของประเพณี
อ่า อ่าไทยประเพณีเลย
ของ มาใช้แต่ว่าผมก็สร้างช้างเอราวัณของผมขึ้นมาด้วยตัวหนึ่ง
อ่า
อยู่ในมิติที่ทับซ้อนกัน
ครับผม
ก็กำลังสนใจเกี่ยวกับเรื่องอ่าวิทยาศาสตร์กับกับศาสนาอยู่ก็เลยนำเอามิติทับซ้อน
อืม ครับ
คือในจิตรกรรมฝาผนังมันก็มีมิติทับซ้อนนะครับ
ครับผม
แต่เราเราเราไม่ได้ไปวิเคราะห์มันผมก็เลยคิดว่าเออชิ้นนี้น่าเป็นชิ้นเริ่มของผม
อาจารย์ใช้อะคริลิกใช่ไหมครับ
ที่จะทำ อะคริลิกทั้งหมดครับ
อะคริลิกแล้วก็อาจารย์ลงแบบฉับพลันไหมผมเห็นมีรอย texture
ผมชอบเป็นคนชอบพื้นผิวไง
ของ พื้นผิวใช่ไหมครับ
ผมก็จะทำพื้นผิวก่อนลงพื้น
ให้มันมีจริงๆคือถ้าไปดูมันจะมี texture มีอะไร
อ่ามี texture เห็นไหมที่งานผมก็ใช้นิ้ว
มีชิ้นงานอ๋อใช้นิ้วใช้อะไรปาด
ใช้นิ้ว อ่า
ให้มันมีความหนาความบาง
สร้างขึ้นมาก่อน ครับ
แล้วก็มีสีทองนะก็คืออะคริลิกทอง
ใช่ครับ
ก็คือเป็นงานครูแหละข้างบนเป็นเทวดาแต่จะ
ชิ้นนี้ค่อนข้างจะหลอมรวมเอาความเป็นไทยประเพณีกับความสมัยมาเล่นด้วยกัน
อ่าไทยประเพณี ก็คือเหมือนจิตรกรรมฝาผนังแต่อาจารย์ก็อาจจะจินตนาการเอาช้างเอราวัณมาวางเป็นตรงกลางแต่ว่าตัวอาจารย์อาจจะไม่ได้ลงใบหน้าของ
ใช่ครับ ไม่ลงครับไม่ลงไม่ได้ลงไว้เพราะว่า
ไม่ได้ลงของ ของเทวดาอะไรพวกนี้แต่ดูรู้
ฮะ
มีฉัตรมีอะไรอย่างนั้นฉัตร
เป็นรูปทรงเป็นรูปทรงที่เอามาจากจิตรกรรมฝาผนังแต่ว่าไม่ได้เก็บรายละเอียดพวกนั้นลงไป
ครับ สวยแล้วอาจารย์ทำงานชิ้นใหญ่ตลอดเลยอะมันทรงพลังกว่าหรือ
อ่าผมบางทีผมทำชิ้นเล็กแล้วมันเสียเวลามาก
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าทำชิ้นเล็กแล้วผมไม่ได้ action เต็มที่อ่ะ
อ๋อเวลาเวลาระบายเวลาลงอ่ะ
คือ คือพอทำชิ้นเล็กเราก็ต้องประณีตกับมันใช่ไหมฮะ
ครับอ่า
แล้วเราก็ขยับแต่ข้อมือแต่ผมพอทำชิ้นใหญ่ๆอ่ะผมไปทั้งตัวไง
อ๋อ มันได้ไปทั้งตัวได้
ผมเคลื่อนไหวทั้งตัวได้ไง
แล้วบางส่วนอาจารย์ก็ลงแบบฉับพลันอย่างที่บอกทิ้งทิ้ง
ใช่ครับ
texture ไว้ใช่ไหมครับแล้วก็มาเก็บมาเก็บรายละเอียดทีหลัง
อ่า คือ ใช่คือพอทำชิ้นใหญ่ๆให้มันสมกับตัวเราผมก็ตัวใหญ่เนาะ
เออ
<laughs> ทำชิ้นเล็กๆผมก็รู้สึกเออผมทำงานให้เหมาะกับสมเพราะมันเป็นความสุขของเราแต่ถ้าเกิดชิ้นเล็กๆบางทีเราก็ไม่ได้เคลื่อนไหวตัวเอง
ดีครับดีครับ ครับผม อ่าเข้าใจแล้วแต่ข้อมืออย่างเดียว
อ่ะมานั่งแล้วก็จะ
มีคนบอกว่าวาดจนแบบข้อมือเจ็บสีน้ำมันก็มีมันหนืดอะไรเงี้ย
โอ้อ่า
อาจจะอย่างนั้น อาจารย์ครับภาพนี้ผมเห็นมีมีตารางสี่เหลี่ยมอยู่มุมละอ่าเป็นเหมือนกล่อง
นี่ใช่ไหม ก็เกี่ยวกับมิติทับซ้อนนะเป็นกล่องของมิติเวลา
อ๋อ ครับผมอืม
ที่ผมสร้างขึ้นมาก็บางทีเกิดจากการได้อ่านหนังสือเชิงวิทยาศาสตร์กับการวิเคราะห์เกี่ยวกับ
อืม ครับ อ่า
มิติทับซ้อนเนี่ยครับก็เลยเออในเขาคิดว่าจิตรกรรมของผนังเราก็มีมิติทับซ้อนเหมือนกัน
ครับผม อ๋อก็คือลงไว้ถ้าคนไม่สังเกตก็ไม่รู้เนาะ
อ่าเนี่ยก็มีพวกไอ้ไอ้ควอนตัมด้วยครับ
อ่ะอ๋อมีควอนตัมสัญลักษณ์ควอนตัม
อ่าแทรกๆเข้าไปในความคิดพวกนี้
สัญลักษณ์อะตอมควอนตัมอะไรประมาณนั้นอ๋ออาจารย์ก็แฝงวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย
ฮะ ใช่ครับเป็นพลังงาน
ส่วนตัวลายนี้ก็เป็นงานไทยเลยเนาะอาจารย์
ใช่ครับเป็นลาย element ต่างๆแต่ว่าผมก็ไม่เขียนนะผมก็มีเทคนิคที่จะทำให้มัน
อืมเป็นเป็นเร็วๆอันนี้เป็นพ่นไหมเป็นเป็นพ่นเอาก็หลายหลายหลายส่วนแต่ว่าผมเห็น
เร็วๆพ่นเอาครับพ่นเอา ผมชอบใช้เทคนิคผสมไงในการทำงานแต่ละชิ้นนะ
ใช่ใช่ผมเห็นความฉับพลันบ้างแล้วก็ลงรายละเอียดบ้าง
ฮะปล่อยบ้างเก็บบ้างอะไรเงี้ย
สวยครับอาจารย์แล้วก็ มีเสน่ห์เนาะ
เทคนิควิธีการต่างๆ
เหมือนเหมือนปิดทองอ่ะ
ก็อ่ะก็
เหมือนปิดทองนะเหมือนงานปิดทองจงใจนิด
นิดๆแต่ว่าไม่เก็บมัน
ๆอ่าใช่ใช่สวยครับสวยแล้วมีงานไทยเลยนะตัว
อ่าครับ อ่ามีรูปทรงไทยๆนิดหน่อยที่ยังแบบไม่ได้
รูปทรงไทย
create มัน
อ่าอันนี้เป็นงวงช้างเนาะ
ยังใช้ ยังยังใช้เส้นสายที่เป็นไทยๆมาประกอบอยู่เพราะว่า
อ่า อาจารย์
มันจะได้เชื่อมโยงกับรูปทรงที่เรามาเล่น แต่พอหลังๆพอเริ่มคลี่คลายแล้วผมเริ่มจะ
ได้พอขี้คายก็เริ่มจะ
ฮะ
อ่ะอันไหนต่อครับอาจารย์
จริงๆอ่ะ
อาจารย์เล่าไม่เป็นไรครับเดินได้
อันนี้ก็จะเป็นตอนผมเขียนเนี่ย
ครับ
ตอนผมเขียนชิ้นนี้ผมทำเกี่ยวกับมุกหัตถีที่เป็นหัวช้างในสระอโนดาตที่เป็นน้ำลงมา
อ่า อ่า
ผมขีดเขียนแล้วเฮ้ยทำไมผมเวียนหัวบ้านหมุนหรือเปล่าสักพักหนึ่งกระจกที่ว่ามันสั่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 นอ๋อไม่ใช่แล้วแผ่นดินไหวที่ไหนสักที่หนึ่ง
ไป อ๋อแผ่นดินไหวเขียนในช่วงนั้นไปออกก็ต้นปีเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ก็
ทีนี้มันพร้อมกับตรงจังหวะที่ทำงานพอดี
ไป อ๋ออาจารย์ก็เลย
ทีนี้ก็เลย ทีนี้ก็เลยจับเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนนั่นแหละพอไปดูข่าวมันมีน้ำกระชอกลงมาจากตึก
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหมฮะผมก็ได้ไอเดีย
อ๋อใช่ใช่อาจารย์
สาดสีลงมาเลย
อาจารย์จงใจให้สีสีมันลง
อ่าผมสาดสีลงมาจากหัวช้าง
อ๋อก็คือคือตรงเนี้ยทั้งหมดเลยใช่ไหมทั้งหมดทั้งแผ่นเลย
มีน้ำ ใช่ ผมก็ ผมก็สีราดลงมาทั้งหมดเลยก็แรกก็เป็นภูเขาสีน้ำเงินเนาะ
สี อ่า
ทีนี้ผมก็ให้สีมันราดลงมาเลย
ก็คือเป็นเหมือนน้ำตกเป็นไปได้น้ำที่กระชอกที่อาจารย์เห็นบนตึกอะนะ
เป็นน้ำตก กระชอกลงมาจากใช่ฮะกระชอกลงมาจากภูเขาอ่า
เป็นยอดคอนโด อ่าแต่อันนี้เราเป็นกระชอกลงมาจาก
แล้วไอ้ช้างช้างตัวครั้งแรกมันก็ไม่กี่ตัว
ครับผม
แต่พอแผ่นดินไหวปั๊บมันตกใจ
มันก็ตื่น
ช้างตระกูลต่างๆในสระอโนดาตมันก็มารวมตัวกันเพราะมันด้วยความตกใจฮะ
ก็ มารวมกันทั้งหมด อ๋อ
ผมก็เลยเออเขียนช้างเยอะหน่อยในชิ้นนี้
ดีครับ
มีหลากหลายสกุลหลายๆสี
เข้าเข้ากับ
ผม
จังหวะพอดีเลยไหมอาจารย์
อ่าผมก็หยิบเอาจังหวะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมาใช้งานให้มันเป็นประโยชน์
มีทั้ง ช้างธรรมดากับช้างในที่เป็น
อ่าช้างที่มันมันเหาะได้มันก็เหาะหนี <laughs> เตลิดเปิดเปิง
อ่าช้างช้างที่มีแบบมีพิเศษหน่อยอะแต่ว่ามีงวงมีอะไรทั้งหมดโอ้มีในนี้ช้างเป็นสิบตัวมากกว่า
อ่าครับ โอ้ย
ร้อยไหม
เกือบเกือบเกือบเกิน
เกิน อาจารย์เป็นโอ้โหชอบช้างมากเลยอาจารย์บนยอดเขาบนอะไรมีหมดเลยนะช้างที่เหาะได้ก็เหาะหนีไป
ก็เหาะหนีไปไอ้ที่นั่นก็
ช้างที่
ในน้ำก็ตกใจตื่นมาพวก
ที่เป็นช้างธรรมดา อ๋อ
คุณชอนวาลี
แล้ว คุณยอนมาลีก็เป็นปลาหางเป็นปลาอ๋ออันนี้อันนี้คืองานไทยแต่คุณชอนมาลีของอาจารย์แบบ
อ่าครับ ใช่ครับ
ไทยๆบ้านๆ
อ่าก็มาเล่นไป
ใช่ไหมจริงๆอาจจะต้องมีเกล็ดตรงนี้นิดนึงอะไรประมาณสวยครับแต่ว่าคือพอเสร็จแล้วอาจารย์ก็เทสีราดลงมาเนาะ
อ่า ครับ
เหมือนน้ำกระชอกอ๋อ
น้ำไหลลงมาจากภูเขา
ใช่ผมยังถามว่าอาจารย์ทำเหมือนเป็นสีหก <laughs> ตอนนี้มาดูก่อนอันนี้ก็งวงตรงกลางพอดี
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ก็คือแผ่นดินไหวที่โลกจริงแต่ว่ามันกระเทือนถึงจักรวาล
เป็น ใช่ครับ มันกระเทือนถึงทั้งหมดเลยแล้วก็
ใช่ครับ
เรากำลังวาดงานอย่างนี้ด้วยแล้วก็นึกว่ามัน
อ่า
มันทำให้เกิดสั่นสะเทือน
ใช้ได้เลย อ่าอ่า
ผมผมอยู่บนตึกเจ็ดชั้นตอนนั้นผมไปทำงานกับกระทรวง
ก็จะรู้สึกอะเนาะ
เขาวิ่งหนีกันหมดอะเราก็ต้องวิ่งเพราะว่าเราไม่เคยเจอ
อืมอืม
ไม่เคยเกิดมาก็ไม่เคยเจอแผ่นดินไหวมาก่อนที่แบบแรงขนาดเนี้ยแล้วพอลงมาปุ๊บ
อ้าวเหรอครับ
มันก็ไวเดี๋ยวนี้มันมีข่าวไอ้ตึกถล่มส่งมายิ่งไปใหญ่เลยตอนนั้นมัน
โอ้ ใช่ไหมโอ้โหทีนี้คนก็ตื่นกันใหญ่เลย
อ่ายิ่งไปเนี่ยแล้วมันเรายังไม่รู้อะไรไงตอนนั้นยังไม่มี
อืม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 
cell broadcast ที่บอกว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ผมพอรู้ไว้บ้างไงทีนี้เอ้ยผมก็คือเป็นคนที่เออค่อยหยิบเอาสถานการณ์อีเวนต์ต่างๆมา
มาเข้ากันได้ดีเลยได้
ผสมผสานกันเข้ากับงาน
สีสี background ข้างบนที่เป็นสีแดง
เป็นสีอะคริลิกทองแดงฮะเป็นสีทองแดงของศิลปากร
เป็นเป็นที่สีทองแดงสวย ก็เหมือนกับเป็นสวรรค์เนาะข้างบนอาจารย์ใช่
ใช่ฮะมันเป็นคือมุมมองมันผสมผสานกันระหว่างภาพในอุดมคติ
อ่า
กับเหตุการณ์ปัจจุบันมันรวมกัน
วันนี้ตอนตอนว่าอาจารย์นี้เคลื่อนที่นะดูนะมันสามเฟรมเลยใช่ไหม
ไม่ผมผมก็ต่อ
ต่อกันแล้วก็วาดเลย
ผมก็ต่อแล้วก็เขียนที่บ้านมันสตูดิโอมันพอจะมีที่ถอยหน้าถอยหลังได้
อ่า แล้วอาจารย์ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งอ๋ออาจารย์ทำงาน
ชิ้นทั้งหมดในประมาณเดือนหนึ่งต่อชิ้น
ต่อชิ้นก็ถือว่าถือว่าเร็วนะ
ครับแต่แต่แต่ชิ้นใหญ่เร็วสุด
ชิ้นเร็วเลยยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งมา
ชิ้นนั้นอะเดือนหนึ่ง ยิ่งมันเริ่มเข้ามือ
อ๋อได้ครับไปดูเลยชิ้นใหญ่
มันเริ่มเข้ามือ
ได้ครับ คือมันเหมือนมันเข้ามือแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้โอ้โห
ก่อนที่จะไปตรงนั้นก็ไปสีแดงก่อนดีกว่าครับ
อ่าไปดูทางสีแดงได้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราชมข่าวบ้านเมืองสภาวะวุ่นวายในประเทศนอกประเทศ
อ่า ครับ ครับผม
อะไรเงี้ยก็เลยเกิดไอเดียที่จะทำอ่าให้ช้างมันทำยุทธหัตถีกัน
สู้กัน
battle กัน
อ่า
อ่า บางทีเราก็เห็นว่ามันมีการขัดแย้งกันภายใน
ครับ
บางทีก็มีปัญหากับภายนอก
ครับ
และจริงๆอ่ะตัวคนตัวคนเสพข่าวเองอ่ะมันก็มีความวุ่นวายในใจเหมือนกันที่ไม่สงบผมก็เลยเออเขียนให้ช้างมัน
อืม
มัน battle กัน
ได้มีมี
มีความวุ่นวายมี movement มีความเคลื่อนไหวหน่อย
ได้มีครุฑสู้กับนาคด้วย
ใช้ อ่าครุฑกับนาคก็มีความขัดแย้งกันอยู่แล้วในอดีต
อ่านะอยู่แล้วก็มีตรงตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อาจารย์ดวงใจใช้ช้างให้เป็นสีแดง
ใช่ครับ
ให้มันแบบวุ่นวายรุนแรง
โกรธ มีความโกรธมีพลัง
มีพลังฮะมีม้าด้วยอาจารย์
อ่า ก็ม้าก็อาจจะเป็นความสัญลักษณ์ของคือทั้งหมดเป็นสัญลักษณ์หมด
ครับ
ม้าก็อาจจะเป็นความเกี่ยวกับความว่องไวความปราดเปรียว
โอ้ชิ้นใหญ่นะอาจารย์ส่งพลังน่าดูเลยแล้วลงเป็น layer ไหมครับแต่ว่ารายละเอียดก็อย่างที่อาจารย์บอกก็จะมี
อ่าผมก็ ผมก็ปล่อยปล่อย
มีแบบไอ้อย่างนี้บ้างอ่าแล้วก็ตรงไหนฉับพลันไปก็มี
เน้นๆปล่อยปล่อยอ่า
texture ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีการทิ้งพื้นผิวร่องรอยไว้
ทีนี้พื้นผิวร่องรอยแต่ว่าก็มีตัดบางส่วนตรงงาก็ตัดเส้นตัวช้างตัวม้า
ฮะ อ่า ส่วนใหญ่จะปล่อยอ่ะมันเร็ว
มันเร็ว
จะไม่เก็บรายละเอียดมาก ก็มีการทับซ้อนกันมีความวุ่นวายทับซ้อนกัน
มีเทวดาด้วย
อ่า
ประมาณนั้นเทวดามาห้ามทัพ
มันลุ้นกันใหญ่ลุ้นกันใหญ่
ประมาณนั้นใช่อ่ะอาจารย์จงใจปล่อยตรงกลางไว้เพื่อสื่ออะไรสักอย่าง
ตรงกลางนี้ก็เป็นแบบมันเป็นเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของสเปซที่ทิ้งไว้น่าจะเป็นเรื่องของ ความหวังที่น่าจะได้รับการคลี่คลายในอนาคตอะไรเงี้ย
อืมก็ยังมีทิ้งความหวังไว้ในรูปภาพว่า
ใช่ครับถึงแม้ความวุ่นวายจริงๆอ่ะมันก็ยังมีความสงบ
ถึงแม้จะ
ซึ่งเราคิดว่าในความวุ่นวายความเดือดร้อนต่างๆมันน่าจะมีความสงบแทรกอยู่
อืม อืม
ด้วย
ใช่นะมันเป็นสเปซเนาะเพราะผมเห็นใช่ฮะใช่ก็โอเคสวยสวยเลยครับแล้วอาจารย์ก็
ครับผม
มีความเป็นไทยอาจารย์ก็มีงานไทยไทยประเพณีอะไรพวกนี้อยู่ ใช่ไหมครับรวม ลายตัวที่กลมๆอันนี้ก็เหมือนเป็นงานไทยนะอาจารย์
ครับครับก็ใช้เส้นโครงสร้างต่างๆที่มัน
ส่วนอันนี้ก็งานไทย
เคลื่อนไหว
มีหัวใจด้วย
ผสมกันไปมา
ผสมกันไปเป็นรูปสมัยนะอาจารย์
ร่วมสมัยแหละ
เป็นรูปสมัยสด
คือผมพยายามเอาเอารูปทรงของไทยประเพณีเนี่ยมาเล่นให้มันเป็นรูปสมัยโดยใช้เทคนิควิธีการทางศิลปะ
อ่ามา มา ครับผม
มาผสมผสานกัน
มาอาจารย์ส่งทรงเครื่องเหมือนกันนะ
อ่ามีนิดหน่อยครับ
ทรงมีมีแบบเครื่องทรงด้วย
ไม่ไอ้เครื่องทรงมันเกิดจากไอ้ตัวอื่นมาทับมัน
อ่าแต่มันเลยกลายเป็นเครื่องทรงเลย
อ่าอ่ามันซับกันเป็นมิตร
ม้ามันก็เลยเป็นม้าที่ไม่ได้ม้าธรรมดา
ซ้อนไปซ้อนมา
อันนี้มีเขาแบบ
อืม
เหมือนจะเป็นเขาสัตว์
เป็นควายเป็นควายอีกตัวหนึ่ง
เป็นควาย เป็นควายอีกตัวนึงอ๋อรวม
จะมาบุก คือคล้ายๆคล้ายๆเราดูมารผจญน่ะคล้ายๆเราดูภาพมารผจญน่ะนะฮะ
ก็ ความวุ่นวาย อ่า ครับผม มันก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดในลักษณะนี้
ครับมันจะมีความเคลื่อนไหวมีรูปทรงที่มันฉวัดเฉวียนไปมา
ดูแล้วแบบ ลุกลบอ่ะมันสู้กันนะ
<laughs> มันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่ง
เออภาพนี้มันตื่นเต้นอ่ะดูแล้วแบบตื่นเต้นแต่อย่างที่บอกอาจารย์ทิ้งตรงกลางไว้เนาะให้ให้ค้นหาว่าเออความสงบมันก็ยังมีอยู่
อ่าครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นนิดเดียวสวยครับสวยสวยสุดยอดเลยแล้วไปอันไหนต่อดีอาจารย์
อันนี้ครับ
โหอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่านำเสนอเกี่ยวกับพอหยิบเอาช้างมาเป็นสัญลักษณ์ในการตีความแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ทีนี้ผมก็ตีความเหมือนกับว่าการสั่งสมของช้างในแต่ละรุ่นบรรพบุรุษในแต่ละรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นอดีตจนถึงปัจจุบันไล่ลงมา
ครับ
ก็ก่อตัวกันเป็นเหมือนกับเป็นภูเขา
อืม
ซ้อนกันขึ้นไปในขณะนั้นปัจจุบันก็จะมีช้างตัวเล็กๆเกิดใหม่อีกอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อเป็นดวงตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเป็นช้างทั่วไปที่ เกิดใหม่ก็มีการโดยโดยสัญญาของโขลงช้างก็มารวมกันแสดงความยินดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการทับเป็นการแสดงถึงที่มาที่ไปของไม่ว่าจะเป็นความเป็นชาติหรือใช้โขลงช้างเป็นสัญลักษณ์ก็ตามแต่ว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นจากการ
อืม
ซ้อนกันของช่วงเวลาที่ยาวนานพอสมควรที่ก่อตัวขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม ก็เป็นภูเขาช้างเลยแต่อาจารย์
ใช่ครับมีจิตวิญญาณมีบรรพบุรุษอะไรเงี้ย
ใช่ อาจารย์รูปนี้อาจารย์ใช้เส้นโค้งเป็นเป็นแบบนำนะ
ใช่ครับ ใช่
คือโค้งจากงาช้าง
ใช่เป็นพลังของมันที่ออกไปให้เห็นถึง
อ่า อ่าก็คือมันเป็นเส้นโค้งเป็นอะไรเป็น
ซ้อนซ้อนกัน
งาช้างเกิดจะเป็น infinity แล้วอาจารย์
อ่ะเป็นจังหวะที่ที่ จริงๆพอเราใช้จังหวะพวกนี้มันจะเห็นเรื่องของสังสารวัฏที่เกิดการเวียนว่ายเวียนเกิดเวียนดับ
สั่ง เวียนว่ายตายเกิดเข้ามาส่วนตัวช้างก็ทับถมมันสูงเป็นภูเขา
อ่า ใช่สูงเป็นภูเขาโลกา
แล้วมี มีงาช้างเพียบเลย
อ่า
ข้างข้างบนก็เป็น ช้างซ้อนซ้อนกันส่วนตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยอาจารย์ดวงนี้คืออาจารย์แทนค่ามัน
มันเป็นมันเป็นถ้าดูไกลๆเหมือนเป็นจักรวาลครับ
อ่าเป็นจักรวาล
มัน คือพวกนี้มันจะเป็นพลังงานหมดแล้วที่ส่งมาที่
ครับผมอ๋อก็คือตรงกลางที่มีเรืองแสงนี่เป็นพลังงาน
มันเป็นบรรพเป็นบรรพบุรุษของช้างที่ส่งพลังงานส่งต่อมาเรื่อยๆให้กับลูกหลานในรุ่นปัจจุบัน
กลับมาให้ลูกหลาน อ๋อ
จริงๆคือเขาก็จะเป็นแบบเป็นอากาศธาตุไปแล้วอะ
ครับผมใช่ครับ
เป็นเหมือนพลังจิตวิญญาณที่เขายังส่งต่อมามาช่วยเหลือลูกหลานเขาไง
อ่า
ก็เหมือนกับลูกหลานพระบุรุษไทยนี่แหละ
ครับผม
ใช่ไหม
อืม
เราเราเราก็ยังสัมผัสได้ถึงว่าเออบรรพบุรุษของเราเนี่ย
แล้วก็มีอะไรส่งมาให้เราอ่าทำอะไรดีๆเก็บไว้
ยังมีการส่งในการช่วยเหลืออ่าอะไรเงี้ย
ไปได้
แต่ผมคือผมตีความเป็นช้างเท่านั้นเองจริงๆเราดูแล้วเราตีความเป็นชาติเป็น
ได้
ผู้คนเป็นอะไรก็ได้ครับ
ส่วนอันนี้อาจารย์เอาลงแล้วก็ปาดเลยใช่ไหม
ก็ผมลงก่อนเลยผมสาดสะบัดสะบัดไป
สาดสะบัดใช่ไหมฮะ
อ่า
มันก็เป็น texture ที่พอมาดูใกล้ๆสวย
ช่วยให้ช่วยให้เราทำสนุกสนานขึ้น
ก็มีทั้งละเอียดทั้งหยาบรวมกันนะส่วนอันนี้ก็
ใช่ครับ เนี่ย พ่นเอา
พ่นเอา
พ่นปั๊บก็เป็นอะไรที่เป็นเกล็ดหนังช้างเลย
เป็นเกล็ดอ่าเป็นหนังช้างอ๋อคือไอ้อันนี้อาจารย์ทำบล็อกไว้ก่อนแล้ว
ผม ไม่ผมขึ้นน้ำหนักเสร็จผมก็เอาที่รองจานอ่ะ
อ๋อที่เราอ๋อโอเค
พ่น
ปุ๊บปุ๊บโอ้เจอเข้าใจเข้าใจ
คือผมจะสนุกผมจะสนุกผมสนุกกับการทำงานที่ผมจะหยิบเอาของใกล้ๆตัวมาใช้
สนุกกับการทำงาน อ่า ได้ ส่วนพอเสร็จก็เข้าสาดสีแล้วก็ป้ายด้วยแต่ว่าพอมันเป็นเส้นโค้งของงาช้างมันมันทำให้
ใช่ครับใช่ครับ มันให้เกิดพลังขึ้นมาในการแสดงออก
อ่าภาพมันมีมันมีเส้นโค้งแบบ อาจารย์ยังทิ้งพระจันทร์ไว้ดวงหนึ่ง
ก็พระจันทร์กับน้องบัวฮะ
อ๋อ
พระจันทร์เต็มดวงกับน้องกับลูกช้างตัวเล็กๆก็นึกถึงลูกสาวคนเนี้ย
ก็คือช้างเกิดใหม่อ๋อ อ๋อลูกสาว
อ่าที่เขาเกิดมาในวันพระจันทร์เต็มดวง
<laughs> ได้ อ๋อได้ก็คือเป็นเป็นมิติของความหวังที่จะเกิดใหม่
อืม คือพอเราเห็นพระจันทร์ที่มันสุกสว่างใช่ไหมฮะกับ
ครับผม
กับการเกิดใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของวัฏจักรละ
อืม
เป็นเรื่องการเกิดดับเกิดดับอันนี้ก็
เกิดแก่เจ็บตาย
บรรพบุรุษก็ดับไปแต่สิ่งใหม่ๆลูกหลานคนใหม่ๆก็ยังเกิดอยู่
ก็เข้ามาอ๋ออันนี้เขาก็มาดูนะ
อย่างเงี้ย ใช่ครับก็มาแสดงความยินดีกันอ่า
ญาติพี่น้องก็มาแสดงความยินดีกัน สวยครับสวยมาก
ก็ส่งพลังมาช่วย
ได้
กันอะไรเงี้ย
อาจารย์ใช้สีน้ำเงินได้สวยมากทุกรูปอาจารย์มีสีออกน้ำเงินหมดเลย
คือปกติผมก็ยังไม่ค่อยมีสีไงแต่คราวนี้มันจะเป็นสีสันเป็นสีน้ำเงินเป็นสีขาว
แต่ว่า อ๋อ ใช่ใช่แต่สีน้ำเงินอาจารย์สวยทุกรูปอาจารย์มีสีน้ำเงินหมดเลยนะในงานนี้นะ
น้ำเงินม่วงๆแดงๆ
เออสวยสวยครับได้ เอาไปตรงไหนต่อดีอาจารย์
อันนี้ชิ้นหลังสุดเลยครับ
โอ้วันนี้ภาพใหญ่เลย
ชิ้นนี้หลังสุดเลย
อาจารย์เข้าเลยครับอันนี้เป็น อยู่บนฟ้าแล้วลอยอยู่บนฟ้า
ชิ้นนี้เห็นเมฆอะฮะ
นะ
เห็นเมฆคือไปทำเวิร์กช็อปที่ต่างจังหวัดที่สุโขทัย
ครับผม
แล้วขับรถไปหุ้ยเมฆต่างจังหวัดสวยมากผมรีบจอดรถถ่ายรูปกันเลย
อืม
แล้วก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวชิ้นล่าสุดกลับจากสุโขทัยจะมาเขียนงานชิ้นหนึ่งที่เป็นเมฆ
ครับผม
ที่จินตนาการเกี่ยวกับช้างก็ได้เป็นชิ้นนี้ขึ้นมาฮะ
อืม
ทีนี้ มีเฟรมสองอันเฮ้ยมันไม่สะใจ
อ๋อก็เลย
ท้องฟ้ามันต้องกว้างใหญ่
ต้องกว้างใหญ่
เออมาต่อกันเลย
มาต่อกันเป็นเฟรมใหญ่
เป็นเป็นเมฆภาพกว้างๆแล้วก็จินตนาการถึงสภาวะของกลางของช่วงที่เย็นๆที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายเป็นกลางคืน
ได้ อ่า
แล้วก็เมฆฝนกำลังจะก่อตัวขึ้นมาไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแหละแต่มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเป็นเรื่องของการสภาวะบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็กลุ่มกลุ่มเมฆก็หลอมรวมกันเป็นเป็นช้างอย่างเงี้ยฮะเป็นกำลังก่อเป็นพลังอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
อืม